3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 12 13 14 9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 4 10 11 12 13 14 ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Whale Wan Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ให้เพื่อนๆไปเรียนคุณหมอด้วยนะคะว่าจะได้การบ้านมา ให้สนุกมากเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฉันแทนเวลาหนูได้เท่าไหร่เอ่ย1 นาที 54 วินาทีรอบเนี้ย
1 นาทีอีกเหรอ
โอ้1 นาที 54นะก็ไวกว่ารอบตะกี้เยอะเลย โอเค bye bye เพื่อน
บ๊ายบาย